ฐานะห้าประการเหล่านี้อันสมณะปรามเทพมารพรมหรือใครๆในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนามีอยู่ห้าประการอย่างไรเล่าห้าประการคือสมณะปรามเทพมารพรมหรือใครๆในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนาว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลยสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลยสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไปเลยสิ่งที่มีความวิ่งนาดเป็นธรรมดา อย่าวินาศเลยดังนี้พิกุทั้งหลายสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็ย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้มิได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา แก่แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรรำพันทุบอกร่ำให้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอามิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไหร่รำพันเป็นผู้ทุข์อกร่ำให้ย่อมถึงความหลงไหลภิกกุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้ว ทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ดังนี้